สวัสดีค่ะ พบกับรายงานข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลโนนประแดง วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาววิริยาผุดผ่อง ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการศึกษาปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์ เริ่มจากข่าวแรกในวันนี้ค่ะ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ To be Number One วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดง ประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแกนนำนักเรียน เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาทักษะกีฬาด้านฟุตบอล ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ตามแนวโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข 2567 ณ หอประชุมอำเภอผาขาว ทั้งนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่เทศบาลตำบลโนนประแดงมีกิจกรรมทางเลือกที่หลากหลายเพื่อห่างไกลยาเสพติด รำบวงสรวงงานสืบสานประเพณีบุญสัมหะ วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา เทศบาลตำบลโนนประแดง โดยนายไพรีทวาปีนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และนางรำกว่า 80 ราย ร่วมรำบวงสรวงงานสืบสานประเพณีบุญสัมหะ สักการะศาลหลักเมืองเจ้าพ่อกุดป่อง บูชาพญานาคปู่ไหลคำมา และเฉลิมฉลองจังหวัดเลยปีที่ 117 ผู้เข้าร่วมรำบวงสรวงทุกคนมีความตั้งใจในการรำถวาย เพราะถือเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
ข้าบูชาเจ้าปู่นาคาผู้ไลคำมาสักการะวันทนัง ข้าบูชาองค์ปู่นาคาผู้ไลคำมาสักการะวันทนัง ยอกรประนมหัตถ์ว่าตั้งบาดาลเจ้าเวียงวังบ่บิดนาครา ยอกรประนมหัตถ์ว่าตั้งบาดาลเจ้าเวียงวังบ่บิดนาครา กายงามแห่งเจ้านาคาวรกายโสภาดำนินจินดาดล กายงามแห่งเจ้านาคาวรกายโสภา
กิจกรรมชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลโนนประแดง วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลโนนประแดง โดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่พนักงาน ดำเนินกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลโนนประแดง เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ในการใช้อิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสาร และการประชาสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ได้รับความรู้แนวทางการดูแลสุขภาพของตนเอง และการดำรงชีวิตในสังคม ให้มีความรู้ในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม และเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความรู้ในการออกกำลังกายแบบชาตินิยม โดยกิจกรรมได้แบ่งออกเป็น 2 แห่งคือ 1. โซนเมือง กิจกรรมสันทนาการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ตารางการเรียนการสอนการใช้อิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสาร โดยเจ้าหน้าที่ไอทีเทศบาลตำบลโนนปอแดง 2. โซนดง กิจกรรมสันทนาการโดยกองการศึกษา ตารางการเรียนการสอนวิชาการเลือกโภชนาการจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผาขาว เป็นผู้ให้ความรู้ซึ่งได้รับความสนใจจากสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเป็นอย่างดี ติดตามข่าวสารเทศบาลตำบลโนนปอแดงได้ที่ช่อง YouTube เพจและ Facebook เทศบาล หรือสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงาน ในวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 042-818-168 วันนี้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ